สวัสดีครับกระแสไทยลีกวันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 นะครับวันนี้มีไทยลีก 2 คู่นะครับแล้วก็ AFC U20 อีก 1 คู่มาฝากกันเอาไปดูคู่แรกครับไทยลีก 1 นะครับเตะกัน 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงนะครับลำพูนวอริเออร์เจอกับระยอง FC เกมนี้ลำพูนเล่นในฐานะเจ้าบ้านก็จริงครับแต่ว่าเตะกันที่สมโภช700 ปีเชียงใหม่นะครับเพราะว่าสนามเนี่ยไฟไม่ผ่าน ลำพูน7นัดมี8แต้มฟอร์มลุ่มๆดอนๆครับชนะเสมอแพ้สลับกันมาแต่ว่าในบ้านยอดเยี่ยมนะครับ3นัดหลังจากเปิดฤดูกาลยังไม่แพ้ใคร เกมนี้ก็จะนำมาโดยวิกเตอร์คาโดโซนะครับกิเก้ลีนาเรสอัครพลพุ่งวิเศษนะครับเคโคเนนโมฮัมเหม็ดออสมันอนันต์ยอดสังวานเนเกบ้าแล้วก็เจฟเฟอร์สันนะครับส่วนระยองทีมเยือน7นัดมี5แต้มไม่ชนะใครมา5นัดติดผลงานไม่ดีเลยนะครับเกมนี้มีอากินาโดเฉลิมพงษ์เกิดแก้วคาตาโนะเดียโกซินวายาเซียอิสลามีสเตริโอจูเนียและอาทิตย์บุตรจินดานะครับการพบกันของคู่นี้ต้องย้อนไปไทยลีก 2 นะครับในฤดูกาล 2021-2022 ซึ่งลำพูนชนะไปกลับนะครับในบ้านชนะ 2-0 ส่วนไปเยือนเนี่ยชนะ 1-0 คู่นี้น่าเสือเขาให้ลำพูนวอริเออร์บังคับชนะ 1 ประตูขึ้นไปนะครับเสมอไม่พอนะสำหรับเกมนี้ผมดูแล้วลำพูนแม้จะมีปัญหาก็จริงที่ไม่ได้เตะในรังเหย้าของตัวเองนะครับแต่ว่าผลงานระยอง FC ก็ไม่ดีจริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าวัดกันหมัดต่อหมัดเนี่ยผมว่าลำพูนยังดูดีกว่านะครับแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดนะครับ คู่ถัดมาไปดูกันที่ 19 นาฬิกาครับ 1 ทุ่มก็เป็นอุทัยธานีเจอกับเชียงรายยูไนเต็ด อุทัยเจ้าถิ่นเนี่ย7นัดมี9แต้มนะครับแต่ล่าสุดสะดุดบุกแพ้หนองบัวพิชยะมา 2-3 นะครับก็จบสถิติไม่แพ้ใครมาก่อนหน้านั้น5นัดติดไปเรียบร้อยนะครับเกมนี้ก็มีจูเลียโอเซซ่านะครับวัฒนาภัยนุ่มเจมส์เบเลสฟอร์ดไวเดอร์เชอร์ลูคัสดีอาร์ตแล้วก็อากูเดโลนี่คือน่าจะเป็นตัวหลักที่จับลงในเกมนี้นะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างเชียงรายครับรองบ๊วย5นัดมี4แต้มพักมา2ที่เต็มๆจากสถานการณ์น้ำท่วมที่เราก็ทราบกันดีนะครับเกมนี้ก็จะมีอย่างวิกเตอร์โอลิเวล่าไฮสจวตนะครับมีเศรษฐศิษย์วรรณเศรษฐ์นะครับมีลาฟชินวัตรประจวบมอแล้วก็สิทธิโชคกันหนูนะครับเป็นแกนหลักการพบกันฤดูกาลที่แล้วในบ้านอุทัยเสมอ 1-1 ในบ้านเชียงรายเชียงรายชนะไป 3-0 นะครับแต่วันนี้มาเล่นในบ้านของอุทัยธานีเนี่ยน่าเสือให้อุทัยธานีบังคับชนะนะครับในเกมนี้ผมดูแล้วมันก็คู่ขี้สูสีนะสำหรับคู่นี้แต่ว่าเชียงราย หลังจากเจอพิษน้ำท่วมเนี่ยไม่รู้การฝึกซ้อมการเก็บตัวความฟิตของนักเตะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เล่นในบ้านของอุทัยผมว่า กัดฟันเชียร์อุทัยธานีละกันผมว่าช้างป่าน่าจะมีแรงฮึดนะแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดนะครับเอามาปิดท้ายกันที่ 1 ทุ่มครึ่งครับ AFC U20 นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม H นะครับ อิรักครับเจอกับทางด้านของไทยคู่นี้เตะกันที่เขากระโดงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ก็อิรักเนี่ยเข้ารอบเรียบร้อยกับไทยเนี่ยเข้ารอบพร้อมกันแล้วนะครับวัดกันแค่อันดับหนึ่งของกลุ่มเท่านั้นก็นัดแรกก็ชนะบรูไน 15-0 แล้วก็ชนะฟิลิปปินส์ไป 2-0 นะครับเกมนี้ตัวหลักลงครบแน่นอนนะครับอาเมียร์ไฟซาลซิดัตฮาจีมุตตาฟาซากีนะครับเจฟเฟอร์คาราวส่วนไทยเองเนี่ยก็เข้ารอบแล้วเช่นกันนะครับเกมนี้แค่เสมอก็จะการันตีอันดับ1ทันที ก็มีผลงานชนะฟิลิปปินส์ 5-0 ชนะบรูไน 13-0 นะครับเกมนี้ก็มีคารันไลอันธนกิจโชติเมืองปักธนาวุฒิโพชัยนะครับศิริดนัย ศิรัตนัยโพสีนะครับแล้วก็ธัญกรสว่างสุขก็น่าจะเป็นการหลักของ ทีมในชุดนี้นะครับสถิติการพบกันเนี่ยคู่นี้ไม่เคยเจอกันนะครับผมมองแล้วคู่นี้คู่คี่สูสีแน่ๆนะครับอาจจะเบียดเลยนะครับแต่ด้วยไทยที่ต้องการแค่ผลเสมอเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่านะแล้วก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นผมยังมองว่าเกมนี้ไทย U20 ไม่น่าแพ้นะครับเต็มที่ก็เสมอครับโอเคนี่ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้ที่นี่ทุกวันในช่องกระแสไทยลีกของเราครับ